ลุ้น สี่ พฤศจิกายน นายกรัฐมนตรีขยายเพดานหนี้จ่ายประกันรายได้ข้าว หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมทุกท่าน มาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ไร่ละ หนึ่งพัน บาท เงินช่วยเหลือชาวนา ไร่ละ หนึ่งพัน บาท มาตรการคู่ขนาน หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท ธกส.แจ้งข่าว วันที่ สี่ พฤศจิกายน นายกรัฐมนตรี เร่งขยายเพดานหนี้จ่ายชดเชยโครงการประกันรายได้ข้าวปีที่สี่ ลงพื้นที่สำรวจราคาข้าวหอมมะลิกขสิบห้า ชาวนาพอใจ ขายเกี่ยวข้าวราคา หนึ่งจุดสาม หมื่นบาท นายสุเทพคงมาก กรรมการในคณะกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติ หรือนบข.เผยกับฐานเศรษฐกิจว่า อยู่ระหว่างลงพื้นที่สำรวจข้าวหอมมะลิพันธุ์กขสิบห้า และ หนึ่งศูนย์ห้า ทั้งนาขั้นบันได นาพื้นที่ลุ่ม และนาดอน ที่จังหวัดอุบลราชธานีก็มีปัญหาเรื่องน้ำท่วม คาดการณ์ผลผลิตข้าวจะดีกว่าปีที่แล้ว โดยเฉพาะพื้นที่นาข้าวอินทรีย์ไม่ใช้เคมีเลย ผลผลิตงอกงาม ล่าสุดสอบถามไปยังธกส.ได้แจ้งว่าวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี จะประชุมเป็นประธานกรรมการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐ เพื่อขยายกรอบอัตรายอดค้างภาระหนี้ที่ภาครัฐต้องชดเชย ตามพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ มาตรา ยี่สิบแปด เพื่อเปิดวงเงินสนับสนุน โครงการประกันรายได้พืชผลผลิตทางเกษตร โดยเฉพาะประกันรายได้ข้าว รวมทั้งพืชทั้งสี่ชนิด ไม่ว่าจะประกันรายได้มันสำปะหลัง ประกันรายได้ปาล์มน้ำมัน ประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ประกันรายได้ยางพารา นายสุเทพคงมากกล่าวต่อว่าราคาข้าวเปลือกวันนี้ โรงสีซื้อที่ชาวนาพอใจ ข้าวสดที่เขมราฐซื้อกันกิโลกรัมละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน กขสิบห้า แต่ถ้าโครงการประกันรายได้ หากครม.ประกาศออกมาเร็ว ไม่ว่าจะเป็นโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ในส่วนของโรงสีและสถาบันการเกษตร จะได้เก็บข้าวไม่ปล่อย ออกสู่ตลาดทีเดียว หากวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้ บอร์ดทางการเงินอนุมัติแล้วก็คาดว่าจะเข้าครม.ในสัปดาห์ถัดไป สาเหตุที่ต้องเร่งรัดให้จ่ายเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับโรงสี ชาวนา เก็บข้าวสู่โครงการจำนำยุ้งข้าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ให้รัฐบาล เร่งจ่ายเพราะวันนี้เกษตรกรเดือดร้อนหนักมาก เพราะ ถ้ามีเงินในส่วนนี้ก็สามารถที่จะเก็บข้าวไว้กับมือ ไม่เทขายเลยทีเดียว ไม่ให้ข้าวไปล้นตลาด จะกลายเป็นโอกาสของพ่อค้า ขอขอบคุณที่มาจากฐานเศรษฐกิจออนไลน์ สรุปนะคะคุณผู้ชม ถ้าเป็นไปตามที่คาดการไว้ที่ท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี นายสุเทพคงมากกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติได้กล่าวเอาไว้ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังแห่งชาติ เพื่อขยายกรอบเงินยอดหนี้ค้างชำระ เรื่องประกันรายได้ข้าวปีสี่ไร่ละ หนึ่งพัน บาท มีความคืบหน้ายังไง จะติดตามมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องโสรยามีเดียด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ